มันเบื่อพอเบื่อขึ้นมาก็เป็นถีนมิทะ เนี่ยถีนมิทะก็เกิดนี่นี่เป็นไปด้วยการแบบนี้ สรุปคือ ตัว โทสะ ให้สังเกตดูนะโลภะกับโทสะนี่มันจะสลับกันมีบทบาทในชีวิตของหมู่สัตว์อย่างมากเลย พอเราเราเครียดมากๆเราแก้ปัญหาด้วยโลภะ ไปดูสีที่สวยๆเสียงที่เพราะๆกลิ่นที่หอมๆรสที่อร่อย สัมผัสที่นิ่มๆทั้งหลายเลยเนี่ยเราก็แก้กันอย่างนี้แหละชีวิตที่ผ่านมาแม้แต่บางคนทุกวันนี้ก็ยังใช้วิธีการนี้อยู่ เพราะยังไม่มีวิธีการอื่นที่ดีกว่านี้อันนี้ไม่ว่ากันนะ คนส่วนใหญ่ก็คือใช้ความโลภทีนี้ ไอ้สิ่งที่เราไปยินดีเพลิดเพลินเนี่ยมันแปรเปลี่ยนเพราะมันเป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติของมันก็เครียดอีก มันไม่เป็นไปอย่างหวังไม่เป็นไปอย่างต้องการโทสะก็เกิดอีก มันเป็นอย่างนี้ไหมชีวิตของเรา แต่ทั้งหมดอ่ะโมหะมันครอบงำอยู่แล้วนะอย่าลืมนะ ฉะนั้นคนที่เครียดมากที่สุดก็ต้องอาศัยโลภะ ใช้บริการโลภะให้มาก โลภะจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีบริการคือต้องใช้ตานี่แหละ ใช้ตาใช้หูใช้จมูกใช้ลิ้นใช้กายนี่แหละใช้ใจนี่แหละ เป็นตัวสื่อมันถ้างั้นมันความโลภมันไม่ความโลภมันต้องใส่อุปกรณ์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหม ทีนี้ไอ้อุปกรณ์นี้มันก็พังไปเรื่อยเสื่อมไปเรื่อยทรุดโทรมไปเรื่อยนะเข้าเครียดใหญ่ เครียดใหญ่เพราะว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์เหล่านี้มันพังอุปกรณ์คือตาก็แย่ลงอุปกรณ์คือหูก็แย่ลงอุปกรณ์คือจมูกคือลิ้นคือกายคือใจมันแย่ลงอ่ะ ว่าแย่ลงมาเบ็ดเสร็จทำไงมันไม่เป็นไปอย่างหวังไม่เป็นอย่างปรารถนา จะลุกจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมันทรุดมันโทรมหมดนะสภาพเนี่ยเครียด ทุกข์พอทุกข์มาก็เบื่อเซ็งเซ็งก็เป็นถีนมิทะ ใช่ไหม หรือเครียดโกรธ มันก็เป็นมันอย่างเงี้ย ก็หาอะไรมากล่อมเอ๊ะเอาอะไรดีมากล่อมพ่อกล่อมแม่ พ่อเดินไม่ได้มีเงินหน่อยก็ซื้อรถดีๆหน่อย เอาแบบมีมีเก้าอี้ให้พ่อนะแบบประเภทที่ตึ๊ดกดแล้วมันมี เหมือนไฮดรอลิก ยกปื๊ดลงจากรถได้แล้วก็มีรถเข็นวิ่ง พยายามหา อุบายดีที่สุดว่างั้นเถอะ ทำให้ดีที่สุดเพื่อจะให้ได้ความโลภทำให้ได้สบายใจได้โลภะได้สิ่งเสพใช่ไหมได้สิ่งเสพแต่มันก็ ไม่ไหวจะเคลียร์ มันไม่มีทางออกอื่นมากกว่า โลภะกับโทสะ มันไม่มีไม่มี เพราะยังหาไอ้คำว่ามัชฌิมาปฏิปทาไม่เจอ หาสติสัมปชัญญะความเพียรที่สร้างสรรค์ไม่ได้ มันก็เลยไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตด้วยสติสัมปชัญญะที่เป็นกุศลจิตอย่างแท้จริงได้หมู่มนุษย์ทั้งหลายก็สลับอย่างเงี้ย ถ้าหนักไปหน่อยนะเขาก็ โมหะครอบงำเต็มอัตราแล้ววิจิกิจฉากับอุทธัจจะ อุทธัจจะมาแล้วแต่เนี้ย พอโมหะอัญญสมานะมาสิบนะเว้นอธิโมกข์เว้นวิริยะเว้นปีติ <laughs> เว้นปีติ ส่วนตัวหลังอัญญะสิบเอ็ดเว้นปีติกับฉันทะ แล้วก็ตัวแรกมีวิจิกิจฉาเนาะสิบห้า ตอนนี้หลงแล้ว แก่จัดแล้วสภาพร่างกายแย่แล้ว เข้าไปสู่วัยหลงแล้วเป็นโมมูโมมูหาวัยแล้ว วัยวัยหลงอย่างยิ่งแล้ว โทสะไม่เด่น โลภะก็ไม่เด่นแต่โมหะครอบงำจัด เด่นแล้วเด่นอย่างมากเลยทีนี้ ลังเลสงสัย มี โมหะ เกิดขึ้นมีความไม่ละอายต่อบาปไม่เกรงกลัวต่อบาป <coughs> ทีนี้ มีอุทธัจจะฟุ้งซ่านไปวันวิจิกิจฉาลังเลสงสัยคิดอะไรไม่ออกแล้ว ดูเหมือนเป็นคนสงบนิ่ง บั้นปลายชีวิต เหมือนคนสงบดูเหมือนดี นอนอยู่กับเตียงคนไข้ใกล้ตาย ลูกหลานจะให้ทำอะไรก็คิดไม่ออกเฮ้อฮ่าเฮ้อฮ่าแต่ก่อนฉลาดปราดเปรื่องมากนะท่านผู้นี้ โลภะโทสะแรงมาก แต่ในวัยหนึ่งก็คือสงบลงมากลายเป็นโมหะครอบงำอย่างแรงอย่างรุนแรงเลยว่างั้นเถอะ แล้วก็บอกว่า พ่อฉันแม่ฉันตายอย่างอาการสงบ นะเขียนใบเขียนเขียนประวัติเงี้ยตายด้วยอาการสงบว่างั้นไม่สงบได้ไงโมหะครอบครอบงำอย่างแรงเลย แต่ก็จมไปในสังสารวัฏ นี่เป็นอย่างนี้และพวกเราก็จะต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าตราบใดเรายังออกจากโลภะโทสะโมหะไม่ได้เนี่ย เมื่อ ตอนตอนเด็กๆเกิดมาโมหะก็ครอบงำเล่นไม่รู้เรื่องเลย พอหลังจากพอเริ่มมีกำลังมาโทสะโลภะเริ่มเด่น แต่ยังมีโมหะซ่อนอยู่เบื้องหลัง พอแก่ตัวไป โลภะโทสะโมหะเริ่มอ่อนกำลังไอ้โมหะเด่น เห็นไหม ครอบงำ แล้วก็ตายไป พอไปเกิดก็โมหะครอบงำออกมาไม่รู้เรื่องอีกเหมือนกัน แล้วก็ พัฒนาโลภะโทสะให้เด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้น พอจะตายลงอย่างอีกก็โลภะโทสะเริ่มหมดบทบาทเพราะโมหะครอบงำไม่รู้เรื่องอีก เพราะไม่ได้ศึกการศึกษาไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้พบพระพุทธเจ้าไม่ได้พบพระชินเจ้าไม่ได้พบสัตบุรุษไม่ได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ ไม่รู้ธรรมของสัตบุรุษ โลภะหนาหนาโทสะหนาหนาโมหะหนาหนาเกิดขึ้นชีวิตเป็นแบบนี้ไหม ถ้าเราไม่รู้จัก เราก็ละไม่ได้พอละไม่ได้เราก็เสียหายเลยไหมเนี่ยอัญญสมานะสิบมีอะไรสัพผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตติมนสิการใช่ไหม วิตกวิจารได้ นะวิริยะมีไหมมี เว้นอธิโมกข์ ปิติกับฉันทะ ทำไมไม่มีอธิโมกข์ตัดสินอะไรไม่ได้เลย
อ๋อวิจิกิจฉา
วิจิกิจฉามแรงแรงจัด
เป็น
ตัดสินใจไม่ได้ เห็นไหมจะไปโลภจะไปโกรธก็ไม่ได้มันหลงไม่รู้เรื่อง ปีติไม่มีแล้วไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วสภาพแย่เต็มทนแล้ว ฉันทะไม่ไม่มาแล้วไอ้ปรารถนาจะนุ่นมันหมดเหมือนไม่ปรารถนาอะไรเพราะไม่รู้เรื่อง โมหะมันครอบงำโมหะมันครอบงำ โมโมหจิต หลงยกกำลังสองหลงอย่างยิ่งหลงอย่างเหลือเกินเป็นอติสยะนะหลงอย่างยิ่งหลงมาก หลงจึงแยกบุญแยกบาปแยกกุศลอกุศลพอลูกหลานเอาเอาผ้าไตรมาให้ แม่แม่โมทนา ก็ยกโมทนา พ่อพ่อโมทนา <laughs> ยกโมทนาอยู่แค่นั้น ยกโมทนา พ่อนะแม่นะได้ทำบุญจำได้ไหม ตาลอยตาลอยแล้วตาลอยแล้วไปไม่ได้แล้ว วิจิกิจฉาทำงานอย่างมา สงสัยคือตัดสินใจไม่ได้ว่าพุทธะเป็นยังไง ธรรมะเป็นยังไงสังฆะเป็นยังไงกุศลเป็นยังไงอกุศลเป็นยังไงแยกแยะบุญบาปไงแยกไม่ออก วิจิกิจฉาโมหะครอบงำอย่างหนัก แล้วก็ตายไปแบบนี้ครับ ส่วน ส่วนโมหะดวงที่สอง อุทธัจจะเด่นมาก โมหะเหมือนกัน ตัวเนี้ย ยังมีอธิโมกข์อยู่นะ ยังมี ปีติกับฉันทะไม่เข้า แต่มันตัดสินใจผิด ไอ้ตัวนี้ตัดสินใจผิด รำคาญ นะรำคาญใจรับอารมณ์ไม่มั่น เนี่ยตัวเนี้ย ฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่าน จับจดไม่ได้ จับให้มีสมาธิตั้งมั่นในอารมณ์ใดไม่ได้หลงหลงอย่างมากอยู่เหมือนกัน หลงแบบอุทธัจจะ ถามว่าอะไรหนักวิจิกิจฉาหนักกว่า แต่ทั้งหมดเหล่านี้ ถ้าตัวกรรมนี้ให้ผล สัตว์เดรัจฉาน หรือกรรมนี้ให้ผลกรรมนี้เป็นตัวเปิดช่อง ถ้าเป็นตัว โทสะให้ผลก็สัตว์นรกนะ กรรมที่ทำกับโทสะที่ให้มาเป็นตัวให้ผลแต่ตัวนี้เป็นตัวเปิดประตูให้ก็ลง ฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยหมู่สัตว์ทั้งหลายเป็นแบบนี้จริงๆว่า มันน่าอเนจอนาถใจตรงที่ว่า เออเราไม่ได้เรียนรู้พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดและเห็นโทษ เราก็เลยประกอบไอ้ตัวมัชฌิมาปฏิปทาไม่ได้ประกอบสติสัมปชัญญะและความเพียรที่สร้างสรรค์ไม่ได้ในตรงเนี้ยมันน่าสลดใจมาก เราท่านทั้งหลายเห็นตรงนี้แล้วว่าโอ้โหอวิชชาเนี่ยอวิชชาเนี่ยมันน่าน่าสะพรึงกลัวอย่างมากมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราท่องท่องกันเลยแต่มันเป็นเรื่องความน่าสะพรึงกลัวท่านทั้งหลายอยากเห็นไปโรงพยาบาล ของคนใกล้ตายไปโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ไปดูหมู่พระสงฆ์ที่กำลังนี่นี่ค่ะพระสงฆ์นะ อยากจะได้ดีกันเต็มที่เลยนะเนี่ยนอนหมดหมดสภาพเขาเอาชุดฆราวาสใส่ให้ก็ไม่รู้เรื่องนะ โกนหัวนึกนึกว่าฆราวาสบางทีอ๋อเป็นพระ เขาใส่ชุดที่อเนจอนาถร้องไม่รู้เรื่องมาไปดูแล้วไปถามไปคุยด้วยโอ้โห ขนาดพระ ขนาดพระยังหลงเลยละกิเลสไม่ทันมันก็เล่นงานทุกคนไม่เว้นเว้น ไม่ใช่เอาจีวรมากั้นแล้วมันจะปลอดภัยนะ มันอยู่ที่ตรงว่าในชีวิตจริงๆเนี่ยฝึกศีลสมาธิปัญญาทันต่อสถานการณ์ไหมถ้าทันก็ปลอดภัยไปถ้าไม่ทันก็เรียบร้อย อันนี้ยอมรับความจริงมันเสียว่าเราจะต้องฝึกตนเองให้เต็มที่ ถ้าถึงวาระนั้นไม่ว่ากัน ยังไงยังไงประกอบกุศลความดีไว้แล้ว แล้วฝังให้เป็นให้ให้มั่นคงให้แน่นให้แน่นหนาอย่างนี้เป็นต้น มีใครสงสัยอะไรไหม